เป็นท่านผู้เข้ารับการอบรม ในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1นะคะ ท่านนิเวช อินสุวอวันนี้ก็ได้มาพบกับผู้เข้ารับการอบรม ผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษานะคะ ในหัวข้อเรื่อง พี่เลี้ยงเด็กพิการ ในวันนี้ท่านก็จะได้ แนะนำแล้วก็ชี้แจงในเรื่องของหน้าที่และการสนับสนุนของพี่เลี้ยงเด็กพิการภายในโรงเรียนที่จัดการเรียนรวมของเรา ในปีนี้ทั้งหมดจะมี 60 โรงเรียนค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านวิทยากรนะครับ เรียนท่าน ครูวิชาการของโรงเรียนในทุกสังกัด ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตร พี่เลี้ยงเด็กพิการ นะครับแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกส่วนครับ ดีใจยินดีที่ได้มาร่วมนะครับพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกมิตินะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับที่ต้องการ เรียนดีมีความสุขมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในทุกมิตินะครับ แล้วก็นโยบายของท่านเลขาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านธนุวงศ์จินดาครับท่านให้นโยบาย 13 นโยบาย ซึ่ง นโยบายที่สำคัญนโยบายหนึ่งก็คือการจัดการศึกษาเด็กเรียนรวมของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ น่าจะเป็น EP 2 นะครับที่เรา ได้มาพบปะกันก็คงจะพูดคุยในบทบาทของหน้าที่ของพี่เลี้ยงเด็กพิการในโรงเรียนเรียนรวมนะครับ บทบาทของเรามีอะไรแล้วก็เราดำเนินการตามบทบาทที่ กฎหมายระเบียบต่างๆที่ได้มอบหมายให้เราได้ดำเนินการสำคัญที่สุดเราต้องช่วยกันพัฒนาคุณภาพของเด็ก ให้โอกาสเด็กแล้วก็ อยากให้เด็ก ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับในทุกมิติ ก็จะเป็นโอกาส ต่างๆของเด็กที่สำคัญแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ต้องจัดให้เด็กได้เรียนรู้ เพราะประสบการณ์จะสร้างองค์ความรู้ให้กับเด็กนะครับวันนี้ฝากพี่เลี้ยงเด็กพิการได้ดำเนินการนะครับช่วยเหลือนักเรียนให้มีความสุขนะครับทุกคนมีโอกาสนะครับบทบาทหน้าที่ในบทบาทแรกนะครับก็อยากสื่อให้เห็นว่า หนึ่งก็คือ เราต้องสนับสนุนด้านการเรียนการสอนนะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจสำคัญ เราจะสนับสนุนอย่างไรที่จะจัดให้เด็กมีความสุขก็ต้อง หนึ่งก็คือเราต้องช่วยครูนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับ ความต้องการของเด็กนะครับเหมาะสมกับสิ่งที่เด็กต้องการ นะครับ สองเราต้องดูสื่อการเรียนการสอนก็ต้องไปปรับสื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้อง ซึ่งเด็กแต่ละคนก็อาจจะมี ศักยภาพใน อะไรนะที่แตกต่างกันนะครับก็ต้องไปดูสื่อการสอนเช่นเอกสารหรือภาพประกอบสื่อเสียงอะไรต่างๆที่สอดคล้องหรือสื่อเทคโนโลยีต่างๆที่เหมาะสมกับยุคกับวัยต่างๆครับ ในส่วนที่3ก็ต้องช่วยอธิบายเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่ยากแล้วก็ไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายให้เด็กเข้าใจนะครับแล้วก็ชี้แนะชี้นำให้เด็กให้ความสำคัญของเด็กนะครับแล้วก็ คอยเติมเต็มให้กับเด็ก
สนับสนุนโดย โครงงานคุณธรรมมาลัยบุญ โรงเรียนวัดดงกลางสพป.พิจิตรเขต
นะครับ
1
ในบทบาทที่2สนับสนุนด้านพฤติกรรมและอารมณ์นะครับในเรื่องพฤติกรรมและอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญครับก็ต้อง บทบาทของเราก็ต้อง เป็นวินัยเชิงบวกนะครับ ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกของเด็กให้กำลังใจสื่อสารให้ความรัก เมตตากับเด็กนะครับการควบคุมอารมณ์ต่างๆก็ต้องช่วยนะครับเติมเต็มนะครับแล้วก็คอยปลอบเด็ก ในมิติต่างๆนะครับสื่อสารให้เข้าใจ2ก็ต้อง ป้องกันนะครับป้องกันและจัดการ กับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับคอยชี้แนะพฤติกรรมอะไรต่างๆที่เป็นเชิงลบแล้วก็คอยเติมเต็มให้กับ เด็กที่เราจัดการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ความเชื่อมั่นกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญครับก็ต้องให้กำลังใจเด็กอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับคอยซักถามแล้วก็คอยตอบคำถามให้ความอบอุ่นนะครับให้ความเมตตากับเด็กก็จะทำให้เด็กไว้วางใจแล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้นะครับองค์ความรู้ต่างๆก็ จะซึมซับเข้าไปนะครับ ในส่วนที่3ครับ ดูแลสุขภาพ และความปลอดภัยก็เป็นเชิงนโยบายสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญครับ กายใจนะครับ สุขภาพกายเป็นสิ่งที่สำคัญก็ต้อง พี่เลี้ยงเด็กพิการก็ต้องมาช่วยดูว่า เด็กของเราเราสำรวจดู ในเรื่องของร่างกายเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จัดการเรียนการสอนอย่างไรให้คำแนะนำอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องใจก็เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญสุดก็ต้องมาโรงเรียนก็ต้องปลอดภัยอยู่กับครูต้องปลอดภัยนะครับเราก็เอ็กซเรย์ดูว่าเด็กของเราตรงไหน สวอตดูตรงไหนไม่ปลอดภัยเราก็เติมเต็มแล้วก็หามาตรการหาวิธีการต่างๆคอยดูแลนะครับก็ต้อง อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องต้องเฝ้าระวังนะครับ ในส่วน เรื่องสังคมนะครับวันนี้ สังคมก็จะมี ในหลายมิตินะครับในครอบครัวในห้องเรียนในโรงเรียนครอบครัวแล้วก็ในหมู่บ้านหรืออะไรต่างๆก็ต้องให้คำแนะนำเด็กนะครับว่าการอยู่ในสังคมอย่างไรที่จะมีความสุขในพฤติกรรมต่างๆที่เด็กได้แสดงออกแล้วค่อยปรับพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็น ร่างกายหรือการสื่อสารต่างๆก็ต้องเป็นบทบาทของเราให้คำ ชี้แนะให้คำแนะนำในเรื่องของการอยู่ในสังคมอย่างไรให้มีความสุขนะครับก็เติมเต็มให้นี่คือบทบาทของเรา ไม่ว่าจะเป็นในชั้นเรียนหรือการร่วมกิจกรรมในหลายมิติก็นี่คือคอยเติมเต็มให้กับเด็กนะครับ ในเรื่องของการติดต่อประสานงานการเชื่อมโยงตรงนี้อยู่ในสังคม เด็กของเรามี วิธีการอย่างไรที่จะ สื่อสารให้คนรอบข้างได้เข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับคณะครูนะครับกับผู้ปกครอง แล้วก็นักการศึกษาพิเศษนี่คือน่าจะเป็นบทบาทของพี่เลี้ยงนะครับที่ต้องเชื่อมโยง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราได้จัดการเรียนการสอนหรือพฤติกรรมเด็กเราก็ต้องมีการสื่อสารให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบนะครับ ในทิศทางต่างๆนะครับรายงาน พฤติกรรมหรือการเรียนการสอนกับให้ทุกฝ่ายได้ทราบเพื่อหาแนวทางป้องกันอันนี้เราต้อง PLC ครับ PLC ไม่ว่าจะเป็นคณะครูหรือผู้อำนวยการโรงเรียนหรือผู้ปกครองต้องมานั่งพูดคุยกันเพื่อหาทางวิธีการนะครับ วิธีที่เราจะมีข้อมูลมี Data มีสารสนเทศ ที่จำเป็นก็ต้องเราต้องเก็บข้อมูลนักเรียนแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความรู้หรือเรื่องพฤติกรรมต่างๆที่พึงประสงค์ไม่พึงประสงค์เราก็ต้องหาวิธีการมาช่วยเหลือกันนะครับ ในส่วน ต่อไปก็คงเป็นระดับของพี่เลี้ยงเด็กพิการตรงนี้ครับ ก็จะแบ่งเป็น3ระดับนะครับว่าพี่เลี้ยงเด็กพิการ เรามีระดับพื้นฐานอย่างไรบ้างเราอยู่ระดับอย่างไรกิจกรรมต่างๆนะครับ หนึ่งก็คือระดับพื้นฐาน ก็เป็นการดูแลเด็กนะครับในการช่วยเหลือเด็กในทุกๆวันนะครับให้ทำตามคำแนะนำ ของครูและก็ผู้เชี่ยวชาญได้นี่คือในพื้นฐานเบื้องต้นนะครับก็ดูแลเด็กเหมือนกับที่เราดูแลในทุกวันนั่นแหละครับตั้งแต่มาเข้าเรียนแล้วก็เข้ามาในโรงเรียนเราให้คำแนะนำกับ นักเรียนของเรานะครับ2ระดับกลางนะครับก็คงจะมีความรู้ที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น พัฒนาการของเด็กเด็กวัยตรงนี้มีพัฒนาการอย่างไรสูงขึ้นอายุเท่าไหร่พัฒนาการจะต้องสูงขึ้นเราเข้าใจเราเรียนรู้เราปรับอย่างนี้ครับ แล้วก็มีความเข้าใจว่าความต้องการของเด็กพฤติกรรมของเด็ก เด็กต้องการอะไรเราก็เข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนได้ก็ถือว่าเป็น ในระดับกลางที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมสำคัญที่สุดเข้าใจต้องมาทำต้องมาปรับพฤติกรรมให้กับเด็กของเราว่า วิธีการดูแลหรือพฤติกรรมต่างๆต้องปรับแล้วก็มีการพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จัดการพฤติกรรมและอารมณ์ได้ระดับสูงครับ ตรงนี้ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่น บกพร่องในทุกมิติทางการเห็นเราก็จะเข้าใจการได้ยินนะครับเราต้องดูแลได้นะครับ การเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้แล้วก็ช่วยเหลือเด็กได้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็เป็นระดับที่สูงขึ้นนะครับ มีทักษะในการจัดทำแผนเฉพาะของเด็กแผน IEP IIP อะไรต่างๆเข้าใจแล้วก็วัดเด็กแล้วก็สามารถเขียนแผนแล้วก็จัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามแผนแล้วก็มีการวัดผลประเมินผลได้นี่ครับก็ถือว่าเราอยู่ระดับสูงนะครับเขียนแผนได้นะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเห็ดกรอบเสน่ห์นางฟ้า โรงเรียนวัดกลางวงมณี ราคากระปุกละ 35 บาทนะคะ สนใจติดต่อ ได้ที่โรงเรียนวัดกลางวงมณีสพป.พิจิตรเขต 1
ในส่วนที่ 4 หากแบ่งวุฒิการศึกษาก็จะแบ่งเป็นระดับพื้นฐาน คือจบการศึกษาอันนี้ การจัดลำดับนะครับก็จะมีระดับอยู่3ส่วนแต่ถ้าเราแบ่งตามวุฒินะครับถ้าเราเอาวุฒิทางการศึกษามาจับก็ เบสิกนะครับก็จะอยู่การศึกษาภาคบังคับคือม.3 นะครับ ขึ้นไปแล้วอายุไม่เกิน18 ปีบริบูรณ์นะครับ ระดับสูงก็จะเป็นถึงปริญญาตรีหรือมากกว่านะครับก็ถ้าจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็ถือว่าเป็นระดับสูงตรงนี้ต้องเขียนแผน IEP IIP และจัดการเรียนการสอนของเด็กได้นะครับ นี่คือระดับที่ ในมุมมองนะครับใน3มิตินะครับแล้วก็เอาวุฒิทางการศึกษามาจับว่าอยู่ระดับไหนนะครับ และคุณสมบัติของพี่เลี้ยงเด็กพิการ ก็เป็นคุณสมบัติที่เรามีคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เป็นบทบาทเป็นหน้าที่ของเรานะครับอยู่กับเด็กเราก็ต้องมีความอดทนนะครับเอาใจใส่เด็กเป็นพิเศษก็คอยดูแลช่วยเหลือก็เป็นหัวใจของครูนะครับต้องเข้าใจเด็กแล้วก็ดูแลเด็กนะครับในทุกมิติเราก็ต้องมีความอดทนความมุ่งมั่นเอาใจใส่นะครับถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับพวกเราแล้วก็ดูแลเด็กแล้วก็สร้างเยาวชนของประเทศของเรานะครับทุกคนคือ พลเมืองที่ดีมีคุณภาพนะครับถ้าเราฝากเราก็ต้องมีความอดทนเนาะ ในส่วนที่ 2 มีทักษะการสื่อสารที่ดีก็เข้าใจวิธีการที่จะสื่อสาร กับเด็กของเราเนาะกับนักเรียนของเราว่าเอ๊ะคนนี้เราจะพูดอย่างไรจะสื่อสารอย่างไรจะใช้คำอย่างไง ซึ่งแต่ละมิติแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันซึ่งเด็กมีความแตกต่างกันอยู่แล้วครับการจะสื่อสารอย่างไรเราก็ต้องวิเคราะห์ผู้ฟังนะครับ สื่อสารอย่างไรจะให้ทุกคนมีความสุขการสื่อสารออกไปจะเกิดความสุขแล้วก็การตอบสนองมานะครับเราก็ต้อง มาดูทักษะการสื่อสารเปิดใจ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง mindset เรื่องเปิดใจก็โอเค เราเปิดใจรับฟังแล้วก็ มีการสื่อสารให้กำลังใจก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ความหลากหลายความแตกต่างของเด็กก็ต้องเปิดใจฟังแล้วก็คอยให้กำลังใจนี่คือบทบาทที่สำคัญเลยนะครับที่ผมมองว่า พวกเราเป็น พี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับเด็กก็ต้องอยากต้องการความรักความอบอุ่นจากเราเราก็เปิดใจรับฟังแล้วก็ ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือเด็กนะครับนี่คือบทบาทสำคัญก็ฝากพวกเรานะครับอดทน มีทักษะแล้วก็เปิดใจเป็นเรื่องสำคัญเรื่อง mindset นะครับ ในส่วนประเด็นที่เพิ่มเติมนะครับก็คงเป็นบทบาทว่า ในบทบาทของเราพี่เลี้ยงเด็กพิการก็ทางสำนักงานเขตหรือบทบาทต่างๆก็ให้ไปช่วยคณะครูนะก็ฝากท่านผู้อำนวยการว่า น้องๆที่ไปอยู่ในโรงเรียนของเรานะครับเป็น ให้คอยช่วยเหลือนะครับ ก็จัดการเรียนการสอนหรือการวิเคราะห์ต่างๆนะครับไม่อยากให้น้องๆไปสอนประจำชั้นนะครับแต่ก็อยากให้เป็นคอยดูแลเด็กแล้วก็จัดการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามแผน IEP IIP ประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในบางส่วนก็คงจะได้สื่อสารกับทางผู้อำนวยการหรืออะไรต่างๆในส่วนมิติต่างๆนะครับ ก็คง สรุปสั้นๆนะครับ ก็คง ในมิติก็คงประมาณนี้นะครับก็สื่อสารไปนะครับ โอเคก็ EP 2 ประมาณได้สื่อสารกันวันละนิดวันละหน่อยก็ขอให้มีความสุขในการทำงาน ในมิติต่างๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ตัด